บ่เอาดอกคุดขึ้นมาเลยกัน
กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพี่น้องฟองไป มื้อนี้กะมาพบมาเพาะกับผู้สาวไทยบ้านอีกแล้ว
คุดก็
มาขุดกอยพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ป่าแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้กำลังขุด
เด็กสามสี่เครือจุ่มกันไหนเออ
มาเบิ่งน้ำกันเลยเนาะพี่น้อง
นี่
จักสีได้หลายหรือสีได้น้อย เพราะว่าคนก็เจ้าเลาะขุดเบิดเลย
คนคุดร้าย
คนขุดหลายปีนี้คนเฮ็ดกอยหลาย มันขายดีหะนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe ไว้สิขายผู้สาวไทยบ้านเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สองผู้สาวไทยบ้าน กึ่งไงกึ่งไงนะพี่น้อง กองฝนกองดากว้าย ตัวอะไรเนี่ยทุกคนดูสิ กอยขาวนี่
โหบ่คูดออกเลิกๆใกล้ๆ บ่ได้ดอกคันนี้มันแตกเห็นบ่มันแตกกับพวงพี่เกียงออก
กานี่
เออ
มันก็ตกฟันออกมามันขีดๆนี่
เพื่อใส่กระตอกตอกเลยก็ได้เอากระตามาไปสั่น
พกตัว
เอากระตามาจ้า
อ้าวหวนไปทางใดวะเหรอครับถึงเบิดเลย
อ้าวมันสามเครือ
อืม
เจ้ามันสามเครือจะต้องก้นง่ายๆ ก้นออกโลดใกล้โลด
คือเก่าแล้วข่อยก็มีแต่สิรับขิดนั่นน่ะ ดู
หัวมีกันนั้นกิน
ตื่นมาจัง รู้จักว่าง่วง
แต่กินก็คือบ่เห็นคือตัวกินคือขาย น้องตัวไหนก็ยังขาย
น้าไม่หน่อยจะหน่อยมันเป็นตัวกำลังกินตัวนี้เขามีสองตัว
กูนะว่าตามซื้อแล้วกูนั้นบ่กินน้องงัวเขาบ่เคยขาย
กินกับกันก็อีนางสองคนแหละ น้องหนึ่งน่ะ
กินกันสิไม่ใช่สองคน
บอกเว้ย
คือตัวเรากินบ่กูคนเหรอ
เสียกันคือบ่กิน
แน่ โตอยู่บ่กินอยู่ทางพ่อย่าไม่อยากกินเบิด
นี่ก็นั่นแหละตัวก็แบ่งมาพี่
อีตะวันกับกินตะอึงกับบ่กินแต่กูก็อีนางตบน้องมันใหญ่หนึ่งจะเพิ่งก็สาม
ก็แบ่งมาพี่
บ่
บ่ เป็นนางเฮีย
แบ่งเยอะของขายไปยังสั่งแบ่งอยู่ มาครับเลยว่ามาสิได้กินแต่นั้นจังเลย
เบิดเลยเนาะตัวหัวของลูกไปนี่
มันเป็นจ่าแล้วโถอีแพง ตัวทีมมันท่อ ไม่ต้องเอามาเลย
สั่งให้แต่สิบ
เอามันเป็นจ่าแล้วตัวเช็ดได้ มันเหมือนหนุ่ม
โยโตว่าเอาเมื่อลองเบิ่ง
มันเหมือนหนุ่มมันนล่องเบิ้งกับวังแหน่เบิดเครื่องหนึ่งแหละ เอาเบิดซัก
ลายหัวแล้วอยู่ในมัดกระสอบ ก็ต้องห่วงว่าสิบ่ลอง
มันตัวไหนนางเสีย เอาถั่วออกมาละ เดี๋ยวเมื่อมึงกับตบมึงกู
อ๋อ
เฮ็ดก็มันมีเพิ่นคือบ่เอานะ เดี๋ยวมันทำไมนี่โหลดไปตบโหลด ตบอีกแล้ววะตัวขาว กันมากหน่อยน้อยน้อยเออก็คงจะกระจายเลย
น้ำให้งามแล้วคือบ่เอา
ของกันบ่เห็นเนาะ
เนาะน้อยๆตะปุตะปุหน่อยซ้อน
เออ โหลดน้ำที่โหลดซะ
ก็จะถอยคืน
กล้องแม่นบ่อันหลอกแท้น่ะ
อ่ะ
แล้วก็สอบ
จะกระสอบว่า
จากหิวไปเท่ใส่เดียว ใส่รถเป็น
ไปเทมองเดียวอยู่รถแล้วสิแบกไปหลายๆ เนี่ยว่าแข่งคนอีกตายอีกแหละเพราะสิขับรถ
โอ้สุเจ้าครับเมื่อ
โอ้สิยากเพียง
สองขาแหละ
ติดให้คอยรถแล้ว
ตีดให้คอยเละๆเออในกี่หมูใหญ่
เรื่องความสูงของมันตัวเอง จะมันนุ่งสงขาสันตัวมันเตี้ยแห้ง
นุ่งเซ็กซี่อีกได้มาปาน
ได้สอบนึงเนี่ยโฮมกัน
หันจะเบะเบะได้
กินกันได้3 สอบเขาแล้วก็สอบ
แต่ระยะไปเด็ดดอกมันนี่
บ่ได้ก็เกรงใจตะเว้นแน่พ้นสิตกค่ำอยู่บ่ข้างหน้านี่เมื่อสมมุติวาน
บ่
คิดอยู่แน่
บ่ตกดอก ว่าบ่คิดตอนนี้ในป่าออกไปไปเลย
มันก็ คุดมันเมื่อพันอยู่พุดน้ำท้องสอบ พันแบบนี้พันเมื่อเพื่อน
สิเมื่อมันหนักโหลดเพียงพาดแหละแล้วก็แล้วแหละ
อันนี้
หาขุดก่อน
บอกนะ นี่
เออนี่คือโทโปรตีนนี่
โอ้ย เมื่อแต่ปตีนนี่ดิ
เห็นอยู่ ย่างไปดูตะหนาจะไหนเออมันจะย่างมากเมื่อกี้นี่นั่น ห่วย
อู้ซน งะสิกอกอีกแล้ว
งะว่าส่งข้าถามใช่เนาะ
เออตะหนาเนี่ยหมองเชียบโจ๊ก
เป็นสะพรอีกแล้ว
ถ้ามันเหมือนมาขุดก่อนนี่อีก
มีพูดก่อนสร้างนางจริง
อันแล้วแม่โตมันไม่ห่างมันอยู่แถวนี้บ่อยเออ ฮะ
นะทางเด็กอะ
วนเวียนอยู่แถวนี้นะ
รู้มันหากิน
เป็นยังไงก็ได้
ทางน้อยๆนะเห็น ทำต้องมาปัด
ได้อยู่บ่จัก
แม่เรียกหลาย
ฮะ
แม่เรียกหลาย
มันก็บ่ใส่ในน้องกี่กูปล่อยบ่ได้เลยแหละ
ถ้าก่อนไปเบิ่งได้เด้อเอง นี่พี่น้องหัวกอใหญ่ๆ ใหญ่มากเลยใหญ่กว่าหน้า นี่หัวนี่ยิ่งใหญ่ไงกว่าหัวอีก ไงกว่าหัวข่อย หัวนี่งามแม่งเลย
หาพานเหนือมันเบิ่งเรื่อย
โอ้ย <laughs> ดูมันยังไงตาเขียวเลย สิปอกให้เบิ่งเด้ โอ้ตัวนี้กอยขาวนะจ๊ะ ขาว
วันนี้แล้ว ก็ไปขุด ถ้าพี่แกก็ไปขุดเดี๋ยวนี้ นี่อะไรเห็ดมันบ่แพ้แห้งเฮา
พูดเอาแบบนี้
ก็คือให้คุด
จังโจกโจกเนาะ
สวย
เขาก็ว่าเขาจะ อาศัยเชียมโจ๊กหั้นแหล้ว ก็สิบ่ให้ขุดกัน <laughs> เสียมซื้อลงน้ำเจนเลยนะ แล้วมันเป็นงานกันยังหักเลย มันจะตัวกระลาบค่ะโอ้ยมันเคลื่อนอีกได้บ่ สองเหงาเด้อ เขามาห่อตาเขาบอกว่าอยากได้เขาบ่เคยเอาหัวหน่อยแม่หรอปะ เอาหัวหน่อย อยู่นู่นไปอยู่
ไปดูหางนะ
อ๋อ ให้มึงโยนแต่เองนะมึงไปสาหายยังมึงเสียหาย เจ้าแล้วก็ซับหายมันว่าเอาอะไร มันไม่ได้ย่อห้าน้อยหนึ่ง
โอ้ผมเห็นซ้ำหายดีเนาะ
เบลเลอเลย ก็จังมันแก้วนี่แหละพี่น้อง แต่กินบ่คือมันแก้วนะกินแล้วตายได้ ก่อยไปทันละเฮ็ดแล้ว
แต่ก็สิซื้อซอยมึงแท้ กินแล้วตาย
<laughs> เอ้าของบ่ทันละเฮ็ดเนาะมันบ่ทันเป็ด หนวดได้ลายนะพี่น้อง
มอยมอย
พูดไม่สุภาพเลยเหมือนหมอยแหม่
มอยเยอะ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  ฉันเต็มเลยนะฉันขี้เกียจออกไปเด้
ฉันขี้เกียจออกไปดี
เรื่องกระตาเด้ กระเจ้าพ่ายเลย
ตัวว่าเอาได้
อะไรให้ลูก
โนใหม่เด้ท่านละซับ มันมาบ่ได้นอ
คือแง่ว่าพี่อุ้ย ก็บอกไปดังผู้
บ่ก็สินั่งอยู่นี่
โอ้ยก็ถือเสียมกันนะบาน
ขาดความอบอุ่นอีกแล้ว
พัวโบมานำ
มานอนน้ำแล้วมันดีเลยพัวนะ
มานำ
บ่
ได้สิว่าดี
หืม
ได้จังว่าดี
ดีเหรอ มันเป็นอะไรมันดี
นั่นว่าคืออันคลิปอัน อีน้อยๆ
ไปเลยเด้อพี่น้อง
แยกกัน
ถ้ากันว่าเอานั่นนี่อีนางปิด
ไปแล้ว
ไปเชีย
จบเลยจบคลิปเลยพอเลย เก่งจบคลิป
จบคลิปไปย้อนตีนให้หมู่เบิ่ง
โอ้ยบอแบบอันจกมาเบิ่งโหมดพี่น้องไปเลยเด้อ
ไปโลด
ฝากกดไลค์ซับตะไคร้ไว้สิไข่แน่เทื่อหนึง
ก็ตะลงเพราะ
สองทัว กดกระลิงกระโลงให้แน่ให้มันดังๆเลยเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจในมัน มาหาเงินหาค่ำ ถ้าเราได้อยู่เพื่อสิได้เงินก็ได้
ผัวกับบ่มี
ผัวก็บ่มี <laughs> ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย